ทีนะ ได้เวลาแล้วได้เวลาได้เลิกแล้วนะ ต้องตบมือทีครับรออะไรล่ะครับเออ อ่าปรบมือเสร็จแล้วนั่งลงครับนั่งลงนั่งลงนะ ทีนี้มาที่ไฟล์ save ครับ เราบอกว่าค่าที่เราส่งมาจากฟอร์มเนี่ยมาได้แล้วถูกไหมฮะ มาได้ทุกคนแล้วนะ ลบมันทิ้งครับไม่ใช้ไม่ใช้นะไม่ใช้ ทำไมเราต้องเอามาโชว์ล่ะเพราะเราอยากเช็คไงว่าข้อมูลมาจริงหรือเปล่านะครับ อ่า เอาละทีนี้เราจะเซฟจริงๆแล้วไปที่ตรงนี้ครับ หาคำว่า insert data ครับ อ่า insert data นะแล้วเลื่อนลงมาตรงนี้ เราจะ copy ยังไงให้เข้าใจนะครับโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยพิมพ์เองทั้งหมดนะ ถามเรานะในฐานะที่เราเรียน เอ ส คิว แอล มาเรียบร้อยแล้ว คำสั่งที่ใช้ในการ เอาข้อมูลลงไปใน database เนี่ยใช้คำสั่งอะไร อะไรนะ insert แบบนี้ถูกไหมพร้อมกับ into ถูกไหมครับ อ่าตามด้วยอะไร ชื่อตารางตอนนี้ชื่อตารางเราชื่ออะไร post underscore tb ถูกไหมครับ พร้อมกับบอกว่า field ไหนที่เราต้องการเซฟนะครับบอกมันหน่อยว่าเราใช้ field ไหน เราจะเซฟลง field อ่า เอ็ม เอส จี ถูกไหมครับ เอส จี field ไหนอีก field ไหนนะอ่า user ด้วยครับเนี่ยระบุ field ให้เรียบร้อย ยังไม่พอนะต้องบอกมาด้วยว่าเราจะส่งอะไรออกไปด้วยคำว่า value ครับ V A L U E S นะครับ วงเล็บใส่ semicolon ปิดท้ายด้วยนะ พร้อมกับบอกว่าค่าค่าที่คุณจะส่งมาเนี่ยมันคืออะไร เช่นโพสต์ของ เอ็ม เอส จี เนี่ยผมใส่ ตัว D สามตัวคือโพสต์ตัว D มาสี่ตัว ดังนั้นใครเป็นคนโพสต์ล่ะก็บอกด้วยว่า มิสเตอร์ Robot นะครับ บอกมันด้วยว่าใครเป็นคนโพสต์นี่จบคำสั่งการ insert เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราเรียน เอส คิว แอล เรียบร้อยแล้วเราจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงวิธีการคืออย่างนี้ครับ มาที่ไฟล์ save ตรงนี้นะ แล้วให้เรา copy ตัว ดับเบิลยู สาม มาครับเอามาทั้งก้อนก่อน เอาเอาเอามาเฉพาะส่วนนี้นะเอามาเลยเอามาหมดเลย ไม่ต้องเอาแท็กมาเพราะตอนนี้เรามีแท็กแล้วนะครับ กด Ctrl C อ่าแล้วก็กด Ctrl V ตรงนี้ได้เลยอ่า ถ้าวางแล้วนะถามว่าตัวนี้เรามีหรือยัง มียัง เรามีในไฟล์ connect หรือยังครับ อ่ามีแล้วลบออกครับ มีแล้วลบออกเลย ตัวนี้มีในไฟล์ connect หรือยัง มียังครับมีแล้วลบออกครับไม่เอา หมดยัง อ่า ตรงตามทฤษฎีตัวนี้หรือยัง ตรงยังครับ เป็นไงครับเสียดายแล้วนะ เดี๋ยววันศุกร์หน้า